ผมเชื่อว่าทุกๆตำบลทุกๆพื้นที่ต้องมี เพราะดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับความอุดมชุ่มชื้นความเปรี้ยวของดินความด่างของดินกรดด่างไม่เหมือนกัน ตอนนี้ในพืชภูเขาสิ่งที่เรา เราไม่ได้เป็นคนไปไปไปเริ่มแต่ของมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือการมีเจ้าภาพ พืชภูเขาเป็นพื้นถิ่นใช่ไหมครับแล้วโดยเฉพาะเรามีคนที่เห็นว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นแค่เรื่องเล่าเนี่ย ฉันอยากพิสูจน์ว่ามันดีจริงไหม ก็เลยนำมาวิจัยกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งมหาวิทยาลัยมีส่วนสำคัญมากๆพื้นที่ในในส่วนของของจังหวัดนั้นๆนะครับพอมาวิจัยเสร็จปุ๊บอ่ะผมในฐานะผู้ประกอบการ ผมก็มองว่าพืชชนิดนี้ผมสามารถนำไปทำการค้าได้ เพราะหนึ่งมีการเพาะปลูกนะครับสองมีผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นทันที นะครับเพราะว่าเวลาไปทำคอนเทนต์อย่างชาวบ้านอย่างเราเนี่ยเวลาเราจะทานอะไรใช่ไหมในมองในมุมของผู้บริโภคก่อน เอ๊ะบอกว่านี้ทานได้ดีแล้วฉันเชื่อได้ไหม ทุกวันนี้ทุกคนก็ต้องหาข้อมูลอ่านหรือดูวิดีโอใช่ไหมครับต่างๆเพื่อบอกว่าอ๋ออันนี้ฉันทานได้ ตอนนี้ในในส่วนที่ที่บริษัทเราทำก็คือพอเราเริ่มมีการ ทำการค้าขายเราก็เริ่มใช้วัตถุดิบ ก็เริ่มไปบอกชาวบ้านว่าวันนี้ผมต้องการใช้วัตถุดิบเพิ่มเติมขึ้นนะแต่ก็จะมีโจทย์ให้ว่าต้องเฉพาะสายพันธุ์ที่ผม ทำวิจัยมานะ และสองคือการปลอดความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยสำคัญมากเพราะว่าผมเป็นผู้สื่อสารต่อผู้บริโภค เพราะว่าเวลาคนทานถ้าเขาไม่ดีเขาจะกลับมาหาเรา เขาไม่ได้กลับมาหาเกษตรกรเราต้องรับผิดชอบชีวิตเขาเป็นอย่างแรกเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเราก็เลยต้องตรวจสอบทุกขั้นตอน แล้วก็การปลูกพืชสมุนไพรผมเล่าจากประสบการณ์คือมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดหนักๆทุกคน เริ่มรู้สึกว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นพืชที่ทานได้รักษาโควิดได้ ออกรายการโหนกระแสนะครับซึ่งตอนนั้นเราทำข้อมูลสมุนไพรอยู่ อีกอาทิตย์หนึ่งทุกคนปลูก ฟ้าทะลายโจร ในวันแรกที่รายการออกโอ้โหทุกคนแบบราคาขึ้นมากมายและภายในสองอาทิตย์ราคา drop ลง และเหลือทิ้งเต็มเลย อันนี้คือปัญหาเพราะว่าพอเมื่อมันขึ้นเร็วเสร็จปุ๊บทุกคนก็ปลูกพอปลูกเสร็จปุ๊บดีแล้วการได้มาตรฐานเป็นอย่างไร ซื้อที่เดียวกันราคาต่างกันยี่สิบบาทแต่ขั้นตอนมาตรฐานแตกต่างกัน ฉะนั้นมันก็เลยทำให้สิ่งที่เราสร้างมาหรือสมุนไพรเนี่ยมันตกลงได้ง่ายเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพอเมื่อปลูกแล้วการทำให้ปลอดภัยและมาตรฐานสำคัญมาก ฉะนั้นกลับมาที่ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยรวมถึงทางคุณหมอเฟิร์นเนี่ย ก็ได้เป็นผู้ที่แนะนำการปลูกปลูกข้าวเพื่อนำมาส่งให้กับโรงงานแล้วเราก็นำมาขยายต่อ เพราะฉะนั้นในพื้นเราอย่างที่ที่คุณลุงถามเมื่อกี้ขออนุญาตผมคิดว่าที่นี่ก็จะมีจุดเด่นของเขาแหละผมเป็นผู้มาเยือนผมจะไม่รู้ จนทุกคนต้องคุยกันและรวมถึง การทำวิจัยของมหาลัยหรือราชภัฏในพื้นที่ ผมว่าสำคัญมากในการที่จะมาดูว่า เราจะไม่มองว่าเราจะทำอะไรเพื่อขายเขาเราจะเอาอะไรที่มีของเราเนี่ย เสนอเขา และเช็คราคาว่าเราขายได้หรือเปล่าในแบบที่ที่เป็น เราจะเพิ่มมูลค่าอย่างไรเพราะถ้าเกิดผมบอกว่าปลูก ภูเขา แต่ปลูกไม่ได้แล้วแล้วปลูกไม่สู้เขาล่ะ ดินสู้เขาไม่ได้ล่ะจะแบบพืชพันธุ์สู้ไม่ได้การปลูกก็ต้องใช้ประสบการณ์เพื่อจะไปเรียนรู้การปลูกเท่าเขา ฉันเอาสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นมันจะต้องนั่งประชุมกันและสอบหาแล้วผมเชื่อว่า เอ่ออย่างการขับเคลื่อนในวันนี้ ผมต้องบอกว่าเราสำเร็จ ไปขั้นหนึ่งในการยกระดับสมุนไพรเพิ่มเติม เรากำลังสร้างระบบนิเวศนวัตกรรม นะครับระบบนิเวศนวัตกรรมก็คือ เราชี้เป้ากันตั้งแต่นักวิจัยก่อน ว่าวันนี้นะผมจะทำอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่า pain point หรือปัญหาของ มนุษย์ผู้บริโภคทุกวันนี้คือปัญหาเรื่องนี้ เช่นวันนี้ทุกคนเป็นโรคเบาหวานเยอะมากอันดับ top three ของประเทศไทย เป็นโรคไขมันเป็นโรคอ้วน เฮ้ยสมุนไพรหรือพืชถึงท้องถิ่นของเราอะไรที่เราปลูกได้ดีแล้วมันไปตอบโจทย์นั้นใช่ไหมครับก็คุยกับนักวิจัยว่าเอ๊ะเรามีโอกาสไหมที่จะทดสอบเพื่อให้ผลได้ ในแบบที่ต้องการ นะครับ ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ในความต้องการของผู้บริโภคอย่างบริษัทที่ต้องการอย่างเช่นผมต้องการวัตถุดิบที่ไปช่วยเรื่องของ โรคที่คนกำลังเป็นในปัจจุบัน จะภูมิต้านทานหรือจะลองโควิดเอ่ยก็แล้วแต่ ก็ต้องบอกว่าในในหมู่บ้านที่เชียงรายที่ผมไปคุยด้วยเนี่ย ก็คุยกับชาวบ้านเมื่อก่อนก็แบบนี้แหละชาวบ้านคือปลูกพลูคาวไว้กินหลังบ้าน คุณปู่คุณย่าบอกว่าดีเคี้ยวถ้าเป็นไข้เป็นหวัดไม่สบาย จับเคี้ยวเลยก็ปลูกแค่นั้น แล้วต่อมาก็เริ่มเอ๊ะทำเป็นปลูกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็บดใส่เม็ด ทำอย่างที่บอกว่าคำถามแรกคือเขาปลูกในสิ่งที่มันเป็น ภูมิปัญญาเดิมของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ได้ไปปลูกในสิ่งใหม่ผมไม่ได้ไปบอกเขาทำเขาทำของเขาขึ้นมาแล้วผมแค่ไปหยิบของเขาขึ้นมา สองคือพอเมื่อเราเราเขาร่วมกับพื้นที่ของมหาลัยอย่างเช่นมหาลัยเชียงใหม่ มหาลัยเชียงใหม่วิจัยทดสอบแต่ต้องมีเจ้าภาพ อย่างเช่นนะผมเป็นผู้ผู้ประกอบการผมก็จะบอกว่า นักวิจัยมหาลัยช่วยวิจัยวิเคราะห์อันนี้ให้หน่อย ซึ่งภาษานักวิจัยผมเชื่อว่าชาวบ้านคุยกับนักวิจัยไม่เข้าใจหรอกเพราะมันขั้นตอนมันเยอะ มันเยอะมากๆอาจจะต้องเป็นเป็นหน่วยงานของ มหาวิทยาลัยเองแล้วผมเชื่อว่าที่ได้ยินมาคือที่นี่ก็มีเรื่องของ งานวิจัยเกี่ยวกับพืชที่มีอยู่แล้วอาจจะครอสกันตรงกลางเช่นดูว่า งานวิจัยอะไรที่ทำอยู่แล้วและชาวบ้านที่นี่สามารถปลูกได้และเป็นผลิตผลที่ เหมาะกับดินที่นี่อยู่แล้ว อันนี้ในในฐานะที่ที่เราทำ พัฒนาสมุนไพรด้วยงานวิจัยแล้วก็ต่อยอดออกมาขายพอขายเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปดูพื้นที่ว่าเขาปลูกและเขาได้รายได้เพิ่มขึ้นไหม ซึ่งก็ต้องบอกให้เป็นกำลังใจว่าใน ในโมเดลหนึ่งของหมู่บ้านหนึ่งที่เราไปทำในวิสาหกิจชุมชนที่จังหวัดเชียงราย ผมเพิ่งขึ้นไปมาเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาปลูกเลยอยากรู้จริงๆอยากถามจริงๆว่าเอ๊ะตั้งแต่ผมเอาปลูกข้าวขึ้นมาแล้วมา ทำการ โฆษณาออกไปเนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นไหมนะครับเขาบอกการปลูกปลูกข้าวเนี่ยสามารถปลูกได้สามครั้ง เก็บเกี่ยวได้สามครั้งเก็บเกี่ยวทุกสี่เดือนแต่ข้าวที่ที่เขามีเนี่ยเก็บเกี่ยวได้สองครั้ง บางปีถ้าน้ำไม่ดีก็ครั้งหนึ่ง และพอเมื่อปลูกพลูคาวได้มีผู้ซื้อนะครับ ผมก็กลับไปบอกชาวบ้านว่าคราวนี้ผมจะซื้อเพิ่มแต่สำคัญคือ ต้องปลอดภัยให้ผมต้องขอใบออร์แกนิก ดินต้องต้องถูกต้องไม่งั้นผมซื้อไม่ได้ เพราะต่อให้ทุกคนปลูกเหมือนกันหมดเกิดชาวบ้านไม่ข้างปลูกเหมือนกันหมด ไม่ก็ไม่ได้หมายว่าผมจะรับซื้อทุกไร่นะ ผมก็ต้องดูว่าสารสำคัญนั้นใช่สายพันธุ์ไหม ปลอดภัยหรือเปล่าอีกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่มาในช่วยในการพัฒนา ดึงเอาเอกลักษณ์ที่เรามีก่อน อาจจะเป็นข้าวก็ได้ที่ที่หมอเฟิร์นบอกนะครับหรืองานวิจัยที่มีอาจารย์ทำไว้อยู่แล้วเราไม่ต้องเริ่มแกะกระดุมตั้งแต่นับหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ลองทำเป็นแปลงเพาะปลูกแปลงตัวอย่างอย่าเพิ่งไปคิดใหญ่ผมว่าเราลองทำแปลงตัวอย่างว่าถ้าปลูกแล้วดีอ่ะพอเริ่มมีคนซื้อเราก็เริ่มขยายเพราะจริงๆตอนที่เริ่มก็ก็เริ่มมาจากเล็กๆนั่นแหละ นะครับแล้วก็ ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นสามเท่า สามเท่า แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอด ทุกอย่างมันมีขึ้นและมีลงคือแปลว่าวันนี้เราต้องการวัตถุดิบ อ่ะชาวบ้านยังปลูกได้เพียงพอแต่ถ้าวันหนึ่งทุกคนต้องการหมดชาวบ้านปลูกเมื่อมีความต้องการเกิน มีวัตถุดิบเกินความต้องการราคามันก็จะลงเหมือนข้าวทุกวันนี้ เราจะรักษา มาตรฐานอย่างไรให้มันคงราคานี้ได้ อันนี้คือในฐานะผู้ปลูกนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า มาตรฐานนะครับในการปลูกเองไม่ว่าจะเป็น ความปลอดภัยของดินต่างๆมันจะทำให้การ รับซื้อของผู้ประกอบการเนี่ย ยังคงราคาได้อยู่ นะครับในประสบการณ์นะครับ เพราะเราเคยเห็นกราฟขึ้นของฟ้าทะลายโจรมาแล้ว อันนี้เห็นกับตาเลยว่าจริงๆในฟ้าทะลายโจรในช่วงนั้นเราก็เป็นคนผลักดันข้อมูล อยู่พอในช่วงโควิดคน ไม่มีวัคซีน คนก็เริ่มเอ๊ะจะทานอะไร แล้วพอในช่วงนั้นพอมีฟ้าทะลายโจรออกมาเป็นข้อมูล ผ่านรายการทีวีต่างๆโอ้ขึ้นภายในสองอาทิตย์ โรงงานบอกว่าถ้าจะซื้อไม่ได้เลยราคาแพงแล้วก็ลงภายในเวลาอันรวดเร็ว อันนี้ก็เลยเลยฝากไว้จากจากประสบการณ์นะครับ เอ่อแล้วก็วันนี้ที่ที่ได้มาผมก็เชื่อว่าทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็น่าจะมี งานวิจัยที่ดีต่างๆผมเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็น เป็นพืชที่คนอื่นทำที่นี่อาจจะต้องนั่งประชุมกันว่าเอ๊ะมี ถ้าจะเรียกว่า สูตรตำราผีบอกเดิมของบ้านเรามีอะไร เพราะภูเขาเริ่มมาจากอย่างนั้น เริ่มมาจากตำรายาผีบอกอะ มีไหมคุณปู่คุณย่าเอ๊ะเคยกินอะไรกันแล้วลองมาดูซิว่ามันมี โอกาสไหมเพราะในฐานะที่ผมทำ คอนเทนต์นะในการเล่าเรื่อง มันมีที่มาที่ไป มันมีเรื่องเล่า แต่เรื่องเล่าเราไม่ใช่เป็นการเล่าแบบอ๋อคุณปู่คุณยายท่านกินไอ้นี่แล้วหาย เพราะถ้าเล่าในปัจจุบันนี้คนก็ไม่กินถูกไหมครับเราก็อ้างอิงว่ามันคือสูตรเดิมที่คุณปู่คุณย่าทานแล้วหายช่วยเรื่องนี้แต่วันนี้เรามีผลทดสอบบอกมาอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆอันนี้มันคือมันคือรากของสมุนไพรหรือของพืชที่เราจะปลูก ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง ประชุมกันเชื่อว่าดินที่นี่ก็มีเอกลักษณ์ในรูปแบบ หลายๆอย่างข้อดี ข้อเสียบางอย่างมันอาจจะเป็นข้อดี กับน้ำที่ท่วม แต่ทำให้ปลูกข้าวได้ได้หนึ่ง ปีละครั้งมันอาจจะมีข้อดีซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่จำเป็นที่ต้องเติมให้ครบในระบบนิเวศนะครับคือเริ่มตั้งแต่การให้โจทย์กันร่วมกันกับนักวิจัย ถ้ามีนักวิจัยมีข้อมูลมีการทำข้อมูลกับมหาลัยจริงๆผมเชื่อว่ามันจะค้นพบเจออะไรบางอย่าง ตอนนี้เราแค่เรากำลังต้องการค้นพบ อะไรบางอย่างใหม่ๆที่มันสร้าง รายได้ได้ และทุกคนอยากจะไปตรงนั้นนะครับก็เลยฝากแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำมาเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็ที่ได้ อยู่กับเกษตรกรนะครับแล้วก็ที่ได้เห็น